มาแล้วนะคะสำหรับ Owen Hart Tournament นะคะ วันนี้เป็นอาการอัด Reaction ครั้งแรกของเรานะ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ใครจะเป็นคนออกมาเจอกับ The Bunny วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะ เออ <laughs> โอ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย Toni Storm มาว่ะ เฮ้ย โอ้ my god เธอมาแล้วนะคะโท Toni Storm เป็นไปตามคาดนะคะ และเป็นคนที่เรา เราอยากให้มามากที่สุดนะคะ เธอมาแล้วนะคะ Toni Storm ก้าวเท้าเข้ามาสู่ AEW นะคะ วันนี้ มาเจอกับ The Bunny ในแมตช์ทัวร์นาเมนต์นะคะ Owen Hart ครับ Owen Hart Tournament อ่า เอาละเว้ย เฮ้ย <laughs> อุ้ยดีใจ <laughs> Owen Hart Foundation Tournament นะคะ โห หวังว่าคราวนี้นะ เธอคงจะแบบได้เฉิดฉายนะ ได้โชว์ฝีมือเต็มที่นะ เออ ไม่เหมือนกับตอนอยู่ที่ที่ที่นั่นอะ <laughs> เอาล่ะ เริ่มปล้ำแล้วนะตอนนี้ มาจ้องหน้ากันนิดนึง อ้าวผลักแล้วบันนี่ผลัก Toni Storm ผลัก ฮะ อ้าวเราบล็อกได้อัดด้วยท่อนแขนล้มลงไปนะตอนนี้ มาฮะ อุ้ยโดนแทงเข่า แล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าอก Toni Storm นะฮะ The Bunny หรืออาลีนั่นเองจับเหวี่ยงเข้าเชือกเด้งมา นี่นะโดนฟันศอกล้มลงไปโดย Toni Storm นะฮะ snap suplex โดย Toni Storm กดนับ ไม่ได้ค่ะ ได้ได้แค่หนึ่งเดียว เดี๋ยวเราจะบรรยายไปด้วยนะตอนนี้นะ เออ มานี่อ้าวหลบได้นะคะ หลบได้เช่นกันนะ อัดกันอยู่ตรงมุมนี่เนี่ย Toni Storm อัดท่อนแขนใส่บันนี่ อัดเข้าไป uppercut นะ มานี่อัดด้วยท่อนแขน เออ นี่เนี่ยโดนดีดตา เออ ดีดตาแบบนี้ยายไม่ว่าอะไรตบไปที่หน้าอกทีนึงนะคะ ตบอีกทีนึง เออ แทงเข่า มานี่เอาละ side headlock โดนจับเอาเวียงเข้าเชือก ยังไง Toni Storm เสริมแรงมา เอากดแล้วนะฮะนับ ได้สองค่ะ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> อ้าว ยังไง ตอนนี้ล็อก อ่า ล็อกแขนอยู่นะ โทนี่สตอม นี่เนี่ยกระแทกน้ำหนักตัวลงไปใส่แขนของเดอะบันนี่นะฮะ
Such a tough match to prepare for Bunny.
บิด wrist lock
Era like to make their own
บิด wrist lock นะตอนนี้
style in the ring, their style.
คนดูตะโกน chant นะคะ ตะโกนเชียร์ Let's go Tony แทงเข่าเข้าไป
Knee strike.
จับเดอะบันนี่เหวี่ยงมาเอาบิดกลับมาเอาเหวี่ยงมั่งเออ ล็อกเชือกไว้ เหวี่ยงตามน้ำตกเอาไม่ตกนะ เอาปะโถ นี่นะแทงเข่าเข้าใส่โทนี่สตอมนะตรงขอบเวที
Right on.
ตอนนี้โทนี่สตอมตกเวทีไปแล้วนะ
Veteran-like maneuver,
เดอะบันนี่ตามลงมา
to say the least, on by the Bunny.
แล้วก็วิ่งมา clothesline ล้มลงไปนะ โดยเดอะบันนี่
Qualifying match in the Owen Hart Foundation Tournament will continue in picture in
เป็นแมตช์แรกนะคะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ อ้าว มีการกัดใส่กล้องทีนึง <laughs> เออ กระทืบลงไปนะ ขึ้นไปบนเวทีนะฮะ อ้าว โทนี่ โทนี่จับขาลงมาจะไปไหนฮะ นี่นะอัดเข้าไป อัดท่อนแขนเข้าไป อัดอีกทีนึง มานี่ทำอะไรดี จับเหวี่ยง อ้าวบิดกลับมาได้ โดนเหวี่ยงซะเองนะคะ ชนกับเสาเหล็กล้มลงไปค่ะโทนี่ เดอะบันนี่นะคะเดินมา เอาขึ้นเวทีไปนะคะ แล้วก็ กลับลงมาใหม่นะคะขึ้นไปหยุดการนับของกรรมการ มานี่เหวี่ยงโทนี่สตอมขึ้นเวทีไปนะตอนนี้ โทนี่สตอมนะอ่าละ นี่นะโดนกระทืบนะ โทนี่สตอมตอนนี้อยู่นะอยู่กับบุมนะฮะ เดี๋ยวบันนี่ก็เอาเท้ายันคอแล้วก็ขยี้เราก็ยันเข้าไป เออ แล้วก็วิ่งมานี่เนี่ย เป็นนะ clothesline นะฮะ อุ้ย เล่นกล้องอีกแล้ว เออ เอาโกดแล้ว นับ ไม่ได้ค่ะ ได้สองเท่านั้น จับโทนี่ซอมลุกขึ้นมานะฮะ แล้วก็ ทำอะไร อ้าว จะ suplex จะ suplex อ้าว ฝืนไว้นะโทนี่ โดนรวบกดเลยหนึ่ง สอง ไม่ได้ค่ะ มานี่ เอาละทำ backslide นะ โทนี่กดหนึ่ง สอง ไม่ได้เช่นกันนะ อ้าว clothesline ล้มลงไปโดยโทนี่ เอ้ย ไม่ใช่ โดยเดอะบันนี่นะ อาจจะแปลกตานิดนึงนะ ปกติเราไม่เคยเปิดกล้องนะ <laughs> อ้าว ตอนนี้นับก็ไม่ได้เช่นกัน หน้าอ้วนไปขออภัยนะ <laughs> ก็อ้วนแหละ ยังไงดี โอ้ยโทนี่ตอนนี้เจ็บหลังนะ อ้าว นี่นะโดนตบคืนโดยโทนี่สตอร์มตบนะฮะ Knife Edge Chop ตบเข้าไปตบอ้าวล่ะ ตบ มา จับบันนี่อ้าวโดนดันเข้า turnbuckle นะเข้ามุมโดยเดอะบันนี่ ดันเข้าไปอีกทีหนึ่งกระแทกอัดกับ turnbuckle แล้วก็อีกหนึ่งทีเออล้มลงไปนั่งนะฮะโทนี่สตอร์ม เอาละ ยังไงดี จับโทนี่สตอร์มมานะฮะ แล้วก็เสริมแรง แทงเข่าเข้าไปที่หน้านะคะ เอาละอุ้ยโดน suplex โดยโทนี่สตอร์ม
The first
ตอนนี้นอน ทั้งคู่แล้วนะฮะ
Owen Hart Foundation.
นอนกองอยู่ทั้งคู่นะโทนี่สตอร์มกับเดอะบันนี่กรรมการก็นับทั้งคู่
Debuting Toni Storm, a very even
นับสี่แล้ว เอามานี่ต่อยเข้าไป
Storm may have turned the table.
นี่นะอัดคืนแลกท่อนแขนกันนี่นะ
But man, this has been a back and
แลกท่อนแขนกันเอาละเออตบแล้วอ้าวตบบันนี่ตบโทนี่สตอร์มอัดท่อนแขนแลกกันอ้าวโทนี่ตอนนี้ย้ำเข้าไปนี่นะโดนแทงเข่า
words from Thunder Rosa.
แล้วก็ อุ้ยข่วนหลังนะโดยเดอะบันนี่ กรรมการบอกอย่าทำอย่าข่วนหลังไม่เอา เสริมแล้วเอ้าโดนอัดโดยท่อนแขนนะชะงักเลยมานี่จับเหวี่ยงเข้าเชือกแล้วก็ เออกระแทกล้มลงไปนะโดนโทนี่สตอร์ม ยังไงดี ยังไง อ้าวล่ะจะ superkick โดนจับขานี่เนี่ย headbutt นะฮะล้มลงไปเลย โดยโทนี่สตอร์มนะ อ่ะขอเสียงเชียร์หน่อยวิ่งไป กระแทกเข้าไปนะคะ จับเอาละเสริมแรงมาแล้วก็ถีบบันนี่ล้มลงไป จับเดอะบันนี่ลุกมาแล้วก็เกี่ยวขา Fisherman Suplex กดนับหนึ่งสองไม่ได้ค่ะ โอ้ยดีใจนะเนี่ยที่เธอมาที่นี่นะ
I remember uh, Curt Hennig used to do one a, ver- a version of that.
อ้าวยังไงมา อุ้ย
Did very well executed.
โดนจับกระแทกเข้าไปกับเชือกนะแล้วบาร์นี่จับโทนี่ซอมแบกขึ้นบาร์แล้วก็
Maybe thinking
Death Valley Driver นะฮะกด หนึ่งสองไม่ได้ โอ้ยตบหน้าตัวเองทีนึงเออ
She had uh, the upper hand
ทำไมไม่ได้สามฮะ
out in that exchange.
ยังไง อ่าลาบันนี่เสริมแรงมาแล้วก็จะแทงเข่าไม่ได้โดนรวบเอว อ้าวเอาล็อกเชือกไว้บันนี่กอดเชือกไว้ให้แน่น เออ โทนี่สตอร์มก็รวบเอว บันนี่อยู่นะ waist lock ดึงพยายามจะดึงกรรมการนับ เออ นี่นะศอกเข้าไป ทอง superkick แต่โทนี่สตอร์มยังไม่ล้ม superkick อีกหนึ่งทีล้มเลยนะคะ แล้วก็จับกดหนึ่งสอง ยังไม่ได้นะคะโอ้โห โอ้ยบันนี่ตอนนี้ตบหน้าตัวเอง โอ้ยทำไม ทำไมไม่สาม มาจิกผมโทนี่สตอร์มนะ แล้วก็ เอาละ อ้าวไม่ได้โทนี่สตอร์มรวบเอว แล้วก็ German suplex มานี่ อุ้ย piledriver นะ กดหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ โทนี่สตอร์มเอาชนะไปได้นะคะ เป็นคนแรกนะคะที่ผ่านเข้ารอบไปใน Owen Hart Tournament ฝั่งหญิงนะคะ ของสมาคม เอ อี ดับเบิลยู ตอนนี้นะคะ ก็ สุดยอด เยี่ยมเลยเป็นแมตช์ที่สนุก ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดีใจกับการมาของโทนี่สตอร์มครั้งนี้นะคะ ดีใจมากๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้า บ๊ายบาย